สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ
I will not do that.
วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 152 Monk Lashing Tail Kick Legacy of Nightmare Set นะครับ ซึ่งสกิลหลักที่เราจะใช้เป็น Damage Dealer หลักเลยก็คือสกิล Lashing Tail Kick โดยใส่รูน Sweeping Armada ทำให้เป็นการหมุนเตะรอบตัวเองนะครับ โดยไอเทมสนับสนุนที่เขาให้มาก็จะเป็นเซต Legacy of Nightmare หรือเป็นเซตที่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เซตไอเทมอย่างอื่นนอกจากเซตนี้จะทำให้ damage เราเพิ่มขึ้น และไอเทมสนับสนุนอย่าง Scarbringer ที่จะเพิ่ม damage Lashing Tail Kick และ Rivella Dancer ที่จะเพิ่ม Attack Speed และเพิ่ม damage ของ Lashing Tail Kick นะครับ โดยการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้นั้น ก็คือการ Dashing Strike เข้าหาศัตรูรวบกลุ่มด้วย Cyclone Strike และเผด็จศึกโดย Lashing Tail Kick ครับ สิ่งเดียวที่น่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนๆได้ก็คือ map ที่ซับซ้อนของ Challenge Rift ในครั้งนี้ ซึ่งให้ใช้ Dashing Strike ในการ Dash หาศัตรูให้เร็วที่สุด ก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ไปได้ครับ ซึ่งสกิล Dashing Strike นั้น เราก็จะมี Jawbreaker ที่จะช่วยให้cooldown ของ Dashing Strike ลดลง หากเราโจมตีศัตรูได้ในระยะ 31 หลาขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตรันคลิปนี้จนจบเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า map มีความซับซ้อนขนาดไหนและต้องเดินยังไงนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ
Think your intent.
หรือหากใครมีข้อติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ หรือในเพจ Facebook ผมก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
What you ask is impossible. Your strength fails. The gods strike through me.
The storm breaks. Feel the wrath of Yitan. Your strength fails.
The Rift Guardian approaches.